เอาเลยครับผมเพื่อนๆดูฉากเปิดตัวครับผมเพกาซัสหมัดดาวตกโอ้โหเสียงแทบไม่มีเลยนะครับเวลาพูดหมัดดาวตกครับเป็นอีกหนึ่ง skin นะครับผมที่ได้รับฟรีเว้ยเพื่อนๆเพียงเพื่อนๆนะฮะหมุน 10 ครั้งครับการันตี skin เพกาซัสไฟย่าทันทีนะครับถือว่าดีมากๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ฉากเปิดตัวโคตรอลังการนี่ขนาดร่างธรรมดานะไม่ต้องพูดถึงร่าง God หรือร่างทองเลยนะเดี๋ยวเรารีวิวแน่นอนครับรอเราได้การ์ดทดลองจากทางเกมก่อนเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนได้ดูกันครับและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมพลาดไม่ได้เลยสำหรับแคมเปญจากทาง Codashop นะฮะเพียงมียอดใช้จ่ายสูงสุดนะฮะบน Codashop ครับด้วย True Money Wallet ครับรับไปเลยนะครับผม Apple นะฮะก็คือ iPhone 14 ครับแล้วก็ Apple Watch SE ครับ 3 รางวัลเลยนะแล้วก็สินค้าจากลิขสิทธิ์นะฮะ Valorant นะฮะบอกเลยว่าอีกมากมายนะครับผมใครสนใจอยากจะเป็นอันดับ1สูงสุดและได้รับของดีๆแบบนี้นะก็สามารถกดที่ใต้ Link นี้ได้เลยนะครับ เอาแล้วครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหดูฮะอย่างเท่เลยเพื่อนๆดูฮะโอ้โหแล้วดู warp นี่เป็นไงเรามี warp หมดแล้วนะ warp เป็นฟีนิกซ์นะเพื่อนๆแล้วก็มีท่าทางด้วยเป็นไงชาร์จบั้งบั้งนะครับผมน่าจะเป็นท่าแบบว่า ปล่อยหมัดนะครับเพื่อนๆปล่อยหมัดแบบเยอะๆนะครับเขาเรียกว่าเพกาซัสหมัดดาวตกนั่นเองนะครับใครที่เคยดูแบบการ์ตูนเซนไฟย่าเนี่ยผมบอกเลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันมากๆนะครับเพื่อนๆลองไปหาดูกันนะใครที่ยังไม่เคยดูนะแต่ว่าร่างธรรมดาเนี่ยแม่งยังแบบว่าดูดีขนาดนี้เลยนะคือแบบแม่งตรงปกอ่ะ <laughs> ตรงปกจริงๆว่ะเพื่อนๆก็ดูดิโอ้โหฝั่งตรงข้ามเขาคิดว่าผมเป็น The Wolf นะเพื่อนๆแต่ผมบอกเขาแล้วว่าผมเป็นตัวปลอมนะฮะก็มาดิครับผมใจเย็นเพื่อน skill แม่งเอ้ย skill หนึ่งเรา cooldown นานเกินไปว่ะมาเด็กก็มาเด็กครับผมก็มาเด็กครับจะตายเอาเด็ดโอ้โหดูครับแต่โอ้โหแต่มันเสียบแรงจังวะต้องถอยออกมาก่อนนะครับเสียบแรงเกินไปบางทีนะมึงเนี่ย <laughs> จูหลงมันเสียบแรงมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราพิมพ์ก่อนนะฮะแต่ขอพิมพ์เป็นภาษาลาวแล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะฉันเป็นตัวปลอมเดี๋ยวไม่ได้ เรานะฮะได้หรือเปล่าวะพวกเรา FC เป็นตัวปลอมโอเคนะครับผมนี่โอเคใช่หรือเปล่าผมไม่รู้ว่าแปลเป็นภาษาเราเนี่ยผม แปลถูกหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวพิมพ์ต่ออีกหน่อย พิมพ์ได้หรือเปล่าวะไม่ใช่ The Wolf นะครับผมนะเอ้าบอกวูฟได้ไม่ใช่แล้วเพื่อนๆ <laughs> บอกวูฟได้เอ้าชิบหายแล้วกูงานงอกไม่เอาดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวเราพิมพ์ผิดอะไรไปเดี๋ยวเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยมึงพิมพ์อะไรมาวะอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆเราขอไม่พิมพ์แล้วกันนะฮะคือจริงๆแล้วบางคำผมก็อ่านออกแหละนะครับผมนะสำหรับภาษาลาวนะแต่บางคำผมก็อ่านไม่ออกแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแป้นพิมพ์ผมมันไม่มีแป้นพิมพ์ลาวไงถ้าเกิดอยากจะพิมพ์แป้นพิมพ์ลาวเนี่ยก็ต้องใช้เป็นการแปลนะครับผมแต่บางทีแม่ง Google มันแปลแบบว่ามั่วๆซั่วๆตัวเหลงมาให้นะครับผมแปลคำดีๆเผลอๆมันอาจจะเป็นคำที่มันไม่โอเคนะฮะสำหรับคนที่แบบได้ยินหรือได้เห็นนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่า skill สวยดีนะนะครับผมนะ skill สวยดีนะเพื่อนๆโอ้โหใจเย็นเพื่อนเอาลูกาทำไมกูโหดจังวะนี่เอาลูกามาเร็วมาเร็วเร็วยืน warp แล้วเนี่ยมา <laughs> เขาเรียกว่ายืน warp เลี่ยงนะครับผมขี้เกียจกดแล้วนะ แต่ว่าท่าทางมันก็ถือว่าสวยนะคือผมมีครบหมดแล้วนะทั้ง Q เกิดแล้วก็ warp นะครับเพื่อนๆถือว่าสวยมากๆครับโอ้โหมาบานเลยครับยังไงดีเลเวลยังไม่เลเวล4แล้วว่ะต้องเอาแล้วแหละเพื่อนถ้าเราไม่เอาเสียเต่าเนี่ยเพื่อนเอามาตามมาตามมาสวยโอเคหุย ulti มา ulti มา ulti ยัดสวยเรียบร้อยไป1 kill โอเคมาแล้ว1 kill ครับเฮ้ยสวยมากว่ะเพื่อนๆ ตามไม่น่าทันแล้วมั้งอาลูกาดไม่น่าทันแล้วครับ ตามโหตามใครไม่ตามมาตามฮารี่นะครับเพื่อนๆ <laughs> ตามยากนะถ้าเกิดว่ามันยังมี skill กระโดดหมวกอะนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค แม่นานๆทีนะครับผมจะจับมาเจอกับโซนลาวนะปกติแล้วผมเปิดVPN ไทยนะครับเพื่อนๆก็เลยไม่ค่อยแบบเจอกับโซนลาวสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าผมเปิด VPN แล้วมัน ping มากๆคือ ping จริงๆ ping แบบ ping หนักหน่วงเลยแหละนะครับผมถ้าเปิดเป็น VPN ของประเทศไทยเนี่ย คือ ping แบบว่าแหลกๆเลยอ่ะคือแบบ ping แบบว่าตะบี้ตะบัน ping อะไรประมาณนะครับขอคิวก่อนได้ไหมเพื่อนโอ้โหไม่ทันแล้วครับผมอะไรมันขึ้นใหม่แล้วเนี่ยโอ้กูละกิ๊กเก็ตมาเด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 กูต่อยหน้าหงายนะใจเย็นเพื่อนมาไฟขอบมาไฟขอบเอาทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยไม่ทันได้ชิบหายงานงอกแล้วฮารี่มาไม่ตายด้วยโอ้โหตายผมโอ้โหไม่รอดแล้วแบบนี้เรียบร้อย จบครับไปคุยกับรากมะม่วงของแท้นี่ของแท้แน่นอนนะ <laughs> เพกระฟัดบัดดาวตก ไปไปไปดูฮะนี่ฮะขนาดเกิดยังเท่อะนะครับมันเป็นสไตล์แบบฟีนิกซ์เลยนะเพื่อนๆแบบว่าเวลา warp เวลาแบบเกิดเวลาอะไรเนี่ยแต่ว่าเวลาเรา Q เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นรูปม้าบินนะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นตัวของมันนี่แหละนะครับผมก็คือเพกาซัสนี่แหละนะครับถือว่าเท่มากๆผมชอบมากๆนะ แล้วมันเปิดได้ง่ายด้วยนะครับพวก warp พวกจุดเกิดเนี่ยนะครับผมประมาณ 2,000 เพชรก็น่าได้แล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะได้ครบนะครับเพื่อนๆก็มาดิครับผม ulti ยัดแม่งเลยหมันหน้ามันจริงๆว่ะมาเดมาเดก็มาดิครับตายไหมไม่น่าตาย ไม่ตายแล้ว <laughs> ไม่ตายแล้วถ้ามึงจะเปิด ulti วิ่งขนาดนี้นะเอามันสวยลูกาโอ้โหไหลเขาเรียกว่าไหลยาวโอเคครับเราได้เป็นดาบดำแล้วด้วยนะตอนนี้ ดาบดำก็ถือว่าเหมาะกับ Badang มากๆนะครับผมก็จะเพิ่มแบบคุณสมบัติให้กับ Badang สูงมากๆในการแบบโจมตี basic นะฮะหรือว่าจะเป็นการแบบต่อยแบบติดชิ่งนะฮะปัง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 นะครับผมหรือว่าจะเป็นการเปิด skill ulti นะฮะ โอเคอุ้ยอารุกาเราตายไปแล้วครับโดนอันดัตคิว อันดัตนี่ก็ปล่อยไม่ได้นะเพื่อนๆปล่อยไม่ได้ถ้าปล่อยนานๆไปนี่อาจจะแย่ได้นะครับแต่เราจะเก็บ MVP ได้หรือเปล่าครับ มาดิรอเลยกูรอเลยมาดิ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 ก็มาดิก็มาดิก็มาดิเรียบร้อยคุยกับรักมะม่วงนะมึง <laughs> เห็นปะเห็นปะเวลาตายเห็นปะมันจะมีรูปเป็นหมามีปีกเห็นปะสีฟ้าๆเห็นปะโคตรเท่ผมบอกเลยนี่ขนาดแค่ร่างธรรมดานะเพื่อนๆร่างธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะวางขายวันที่27แล้วก็วันที่3พฤศจิกายนนะครับเพื่อนๆร่างธรรมดาอีก2ร่างนะก็จะอยู่ในราคา 1,338 เพชรนะฮะถ้าใครแบบว่าไม่อยากได้ร่างทองก็รอซื้อร่าง ธรรมดาก็ได้นะครับผมแต่ว่าราคาก็ถือว่าสูงอยู่นะครับผม 1,338 เพชรเขาจะวางขายในร้านค้านะครับผมวันที่ 27 ตุลานะครับผมแล้วก็วันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ ก็น่าจะเป็นวาเลียกับชูนี่แหละนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าไอ้นี่คือมันแถมมาให้จากที่เราเปิด 10 ครั้งไงนะครับผมในกิจกรรมนะครับผมก็คือ Badang นะมันมี Badang มีชูแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือวาเลียนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าวาเลียเนี่ยน่าจะสวยชูเนี่ยผมคิดว่าก็งั้นๆนะสำหรับร่างธรรมดานะแต่ร่างทองเนี่ยสวยทั้งหมดครับบอกเลยว่าสวยทั้งหมดครับนี่เพื่อนๆดูท่าทางเป็นไง มองไม่เห็นหรอกใช่ไหมนะครับผมมาแล้วมาแล้วเอามัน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 โอ้โหแม่งเอ้ยสไลด์อีก นิดเดียวเองเพื่อนๆมันไม่ติดไง ข้างหลังมียาวอ่ะโดนเข้าไปหนึ่งดอกโดนเข้าไปนี่ขนาดว่าร่างแบบธรรมดานะเพื่อนๆแต่ว่า skill แม่งโคตรอลังอ่ะดูอะเห็นไหม skill มันอลังมากนะนี่ขนาดร่างธรรมดานะเพื่อนโอ้โหไทเกียวสวยแบบนี้สวยถ่ายมารอ skill 2เรียบร้อยต่อยหมัดดึงแล้วดูครับหายหมดดูครับต่อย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 ไปดิดูครับดูม้าดูม้า <laughs> ม้าเด้งรูดัวครับ4 kill ครับโอ้โหบ้าข้างโอ้โหทำไมฮาร์รี่ไม่ออกมาให้ผม kill วะตัวที่5หรืออำมหิตอ่ะโอ้โหเสียดายว่ะ โอ้โหช็อตนี้คือโคตรเสียเลยอ่ะฮาร์รี่มึงแม่งไม่ใจดีกับกูหน่อยเหรอวะของจริงไงไงของจริงไง <laughs> ก็ผมบอกแล้วว่าผมเป็นตัวปลอมนะครับผมนะ แม่นะครับคือเราพิมพ์ไม่เป็นครับนะถ้าเราพิมพ์เป็นเนี่ยเราพิมพ์ไปแล้วนะครับเพราะว่า Google เนี่ยมันแปลมั่วผมก็เลยไม่ค่อยอยากพิมพ์อะไรเยอะเท่าไหร่นะครับเผื่อบางทีมันแปลผิดครับมาทำไมเพื่อนมาดิก็มาดิครับต่อยหมัดหน้าหงายนะมึงดู <laughs> ต่อยหมัดหน้าหงายนะมึง อันดัตมันจะมาสู้ skin ราคา 1,338 เพชรได้ไงวะอ้าวแบบนี้สวยครับเรียบร้อยหนึ่งดอกโอ้โหทำไมมันโดนต่อแล้วตายแล้ววะ <laughs> โอ้เป็นไอ้นี่เอ้ามันสลับกลับไปนี่ว่าฮาร์รี่อ๋อแล้วมันโดนอลูกาดฆ่าผมก็คิดว่ามันตายอะน่ะ โอ้โหคิดว่ามันตายโอ้ดูผิดว่ะเห็นตัวมันขาวๆเหมือนกันนะครับตะกี้เห็นบ้านคิดว่าผมต่อยหมัด skill 2แล้วมันแบบว่าติดกำแพงแล้วมันหล่นไปเลยนะแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับมันสลับร่างกัดไปครับ ตอนนี้เราเริ่มเกิดแล้วนะเพื่อนๆ และดูครับนี่การเปิด skill 2ของ Badang เนี่ยนะครับผม skin ร่างเพกาซัสไฟย่าเนี่ยโอ้โหดูฮะคือแบบเป็นกลุ่มดาวแบบเฮ้ยสนใจว่ะคือแบบมันสวยว่ะราคา500ถือว่าคุ้มมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อวันที่27กับวันที่3พฤศจิกายนเนี่ยก็จะตกอยู่ในราคา 1,338 เพชรเลยนะครับอีก2 skin นะครับเพื่อนๆใครที่อยากมี skin Badang สวยๆแบบเนี้ยนะครับผมตอนนี้ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าราคาแค่500เท่านั้นนะครับเอามัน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 ชิบหายแล้วกูงานงอกโอ้โห ulti ว่าวอีกแล้ว โอ้โหแต่ลูกาดได้อยู่เว้ยอลูกาดมันโอ้โหอลูกาดมันตีแรงจังวะ แรงเกินนะครับเขาบอกอะไรเดอะบูฟมาดิเดอะบูฟเอาอุ้ยชิบหายแล้วกูงานงอกโอ้โห slow ค้างเรียบร้อย ping โอ้โหกูตายเพราะ ping <laughs> เนี่ยนะครับเห็นปะนี่ขนาดเราไม่ได้เปิด VPN นะครับเพื่อนๆแม่งยัง ping นะเห็นปะเนี่ยมันเป็นหายๆเว้ยพอมันขึ้นปุ๊บแล้วมันก็ลดก็เล่นได้ปกติแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็ลดเล่นยากมากๆเลยนะครับนี่ขนาดว่าเราไม่ได้เปิด VPN แล้วนะ แล้วยิ่งเปิด VPN เนี่ยยิ่งล้าวเลยผมบอกให้นะ <laughs> โอ้ยอกอีแป้นจะแตกนะครับผมเป็นแบบนี้ ต้องรีบจบแล้วมั้งเนี่ยผมคิดว่าถ้ายื้อเกมไปมากกว่าเนี่ยเราอาจจะแพ้ได้นะเพื่อนๆทำไปเล่นไปถ้าเราประมาทคู่ต่อสู้หรือศัตรูเนี่ยเราอาจจะโดนเขาตีไล่ตูดออกมาตูดแหกได้นะครับอันดับแม่ง5ว่ะอันดับหูดูว่าแม่งวิ่งสวนไปเลยว่ะเฮ้ยมึงโหดเกินทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยมึงวิ่งเร็วดิวะไอ้เหี้ยมึงเป็นม้าบินนะเว้ยต่อยมันไม่ติดอีกแม่งเอ้ยไม่น่าทันแล้วครับแบบนี้ครับต้องถอยแล้วแหละผมอะ มาโอ้โหเอเตอยู่อะมาโอ้โหเยอะเยอะเรียบร้อย ก็รู้อยู่ว่าเยอะแต่ก็วิ่งเข้าไปเฉยเลยกู <laughs> โอ้แต่ว่าจังหวะตะกี้คือไฟทีมเราได้สวยอยู่นะในจังหวะการน้ำตะกี้นะครับนี่ครับเพกาซัสมาดาวตกเป็นไงนะครับนี่คือท่าทางนะครับ <laughs> อยากรู้ว่า skin ร่างทองมันจะเป็นยังไงวะคือตอนนี้ผมอยากรู้มากๆว่า skin ร่างทองเป็นยังไงคือผมได้ไปดูฉากแบบการเปิดตัวแล้วแหละนะครับถือว่าสวยมากๆแต่ว่าตอนอยู่ในเกมเนี่ยเรายังไม่เห็นนะเพราะว่าเดี๋ยวรอผมได้ก่อนน่าจะได้วันนี้แหละนะครับผมวันนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลงร่างธรรมดาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงร่างทองนะครับผมอีก3ตัวนะก็คือเดี๋ยวจะรีวิวฟาร์มด้วยสำหรับร่างทองของ Badang นะครับเพื่อนๆก็ ทนดูกันไปหน่อยแล้วกันนะ ฮีโร่ตัวเดิมครับแต่ว่าคนละ skin นั่นเองนะเพื่อนๆ <laughs> เอามันเอามันเอามันรอบนี้มึงไม่พลาดโอ้โหพลาดอีกแล้วทันไหมเนี่ยทันไหมทันไหมปล่อยไม่ทันอีก stun ไหมไม่ทันครับทันอยู่ทันอยู่วิ่งเร็วสวยเพิ่งวอด skill เข้าไปแล้วขอแล้วกันสวยโอเค ถ้าขึ้นม้าบินนี่เป็นของเราแน่นอนนะครับเพื่อนๆ <laughs> เอฟเฟกต์ค่าเราแม่งจำหนับจริงๆว่ะคือชอบมากๆโอ้โหแล้วแม่งเปิดหลอดแล้วด้วยเรียบร้อยไม่น่าทันแล้วมั้งเนี่ยทันไหมโอ้โห จะพลิกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไล่คิวเกินไปนะอารุกะมันก็ไปโซโล่นะจังหวะตะกี้นะครับผมมันเหมือนมันจะไปเอาหลอดนั่นแหละนะครับผมแต่ว่ามันโดนฝั่งตรงข้ามเขามาใส่ไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไปแหย่นะครับงานนี้ก็ดึงได้ดึงนิดนึงนะครับก็โอเคอยู่นะไม่สนแล้วกูตีป้อมก่อนแล้วกันนะ <laughs> เอ้ยฮารี่ว่าไงฮารี่ว่าไงใจเย็นเพื่อนฮารี่ใจเย็นใจเย็นของเราเริ่มเยอะแล้วนะครับผมในตอนนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเอฟเฟกเราขึ้นแบบรัวๆเลยนะดูฮะเอฟเฟกหรือว่า buff เราเห็นไหมทั้งแบบดาบดำทั้งไอ อุปกรณ์ที่มันไม่ติด critical เขาเรียกชื่ออะไรผมก็จำชื่อมันไม่ได้แล้วนะครับเอา ขอโอ้โหไม่ได้ kill อีกแล้ว น่าจะเคลียร์ได้อยู่นะครับมันเพิ่งตีนาทีที่11นะครับเพื่อนๆทำไมมันไม่รอตีนาทีที่12นะเพื่อนๆจะได้เป็นหลอดเสริมพลังนะมันจะได้ตีแรงๆหน่อยนะครับ <laughs> มันจะได้ถึกกว่านี้นิดนึงนะ เอาแล้วครับผมเดี๋ยวเราต้องเล่นเกมจบแล้วแหละเพราะดูจากสถานการณ์แล้วเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะตอนนี้นะเพราะว่าดูจากอันดัตเนี่ยอันดัตมันเน้นฟาร์มแล้วก็เน้นดันอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆดูฮะข้างล่างนี่มันหลอยยาวเลยนะเพื่อนต้องรีบไป def ก่อนแล้ว ใจเย็นเพื่อนไฟขอบขึ้นบนไปก็ได้มั้งเอามันได้อยู่นะได้อยู่นะอยู่ไหนเพื่อนโอ้โหมียะก็มานะ มียะก็มาฮารี่ก็มานะครับผม3ตัวครับโอ้โห ulti ไปแล้วมั้งเนี่ย ulti ใคร ulti บน ulti น่าจะ ulti ไลลาครับทันไหมเนี่ย ไม่น่าวิ่งทันแล้วมั้งอลูกาดวิ่งตามไปเพื่อนอลูกาดวิ่งตามไปโอ้โหอลูกาดไม่วิ่งครับโอ้แต่ดูเหมือนว่ามันไม่ได้ขึ้นไปล็อก ไลลานะมันน่าจะแบบว่าล็อกขู่เขาเรียกว่าล็อกขู่นะ <laughs> ดูบวกกันแล้ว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 ขึ้นมาหน่อยไฟขอบเร็วๆไฟขอบเร็วๆสวยไลลาเก็บจูหลงมาได้ก็ขอแล้วกันเพื่อนหมัดหนึ่งเพื่อนหมัดนี้เพื่อเธอดูครับเพกาซัสปัดเอาตกสวยเขาเห็น1 kill ต้อง flicker ดีแล้วกูไปอยู่แล้วอูระบ้าเลยครับผมไทเกียวมึงฝากความหวังไว้กับเพื่อนแล้วกันครับอลูกาดมันแอบยืนอยู่ข้างป่าดูดิอลูกาดมันยืนอยู่ข้างป่า <laughs> โอ้โห ไม่สนแล้วตอนนี้ครับตัวใครตัวมันเด้อ <laughs> ตายไม่รอดไม่รอดไม่รอดอย่างนี้โอ้โหได้ที่1 kill ครับแม่งได้อันดัดด้วยอันดัดต่อยแรงนะแต่ว่าอลูกาด patch นี้ผมรู้สึกเหมือนมันต่อยแรงๆยังไงก็ไม่รู้นะครับทำไมเหลือผมตัวเดียวเนี่ย <laughs> สถานการณ์เริ่มพลิกครับผม <laughs> จะแพ้ไม่ได้เด้อ เราจะขึ้น1ขีดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เล่นวันละเกมจริงๆนะผมเนี่ย แป๊บๆก็จะขึ้นเทพอยู่แล้วนะฮะนี่ขนาดวันละเกมนะเพื่อนๆถ้าผมเล่นแบบบ่อยๆหรือเล่นแบบนานๆผมคิดว่าป่านนี้ผมขึ้นเทพไปตั้งนานแล้วเอาตรงๆนะ <laughs> เฮ้ยเรียบร้อยมึงไม่รอดกูแน่กูบอกเลยไม่รอดกูแน่ติดกระแพงไปเรียบร้อยแป๊บเดียวหายไปไงอ่ะบางๆไม่ได้สลับบอกเลยว่าไม่ได้สลับหมวกแน่นอนนะครับผมคือมันโดนเราต่อยไปหมัดเดียวก็ถึงกับครึ่งหลอดไปแล้วอ่ะเพื่อนๆคิดดูเอาเองแล้วกันว่าแรงขนาดไหนนะสำหรับ Badang นะบอกเลยว่า Badang มัน buff นะเพื่อนๆมันแรงมากๆนะไม่ว่าจะเป็น skill ulti หรือจะเป็นการโจมตี basic แบบว่าติดชิ่งนะครับผมหรือจะเป็นการแบบ skill หนึ่งนะฮะที่เขาทำให้มันมีสองครั้งครับแบบเนี้ยเพื่อนๆดูครับหนึ่งดูฮะรอเลยเรียบร้อยดูฮะแป๊บเดียวหายครับแล้วข้างหลังใครเข้าครับโอ้โหมียายิงฟรีเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย skill สองกำลังมาไทเกียวขอแล้วกันเพื่อนแม่งไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์ดูครับตีเข้าไปโคตรเจ็บอะ บอกเลยว่า skill ไม่มีก็ตีก็ได้ครับนี่กดท่าทางโชว์ไปหนึ่งรอบเป็นไงอ่ะนะครับผมคนมันโหดอ่ะทำยังไงมันก็โหดเว้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็นฮารี่โอ้โหมันมึงวิ่งเร็วอย่างวะ <laughs> แม่งวิ่งอย่างกระจรวดเลยนะตะกี้ครับวิ่งเร็วเกินเดี๋ยวเราเปิดหลอดเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวจบเลยแล้วกันนะเพราะว่าถ้ายื้อไปนานๆผมคิดว่ามันไม่ดีแล้วนะสถานการณ์มันรู้สึกเหมือนแบบว่ามันกึ่งๆกลางๆแล้วนะครับผมถ้าเราพลาดคือเราแพ้เลยนะแต่ว่าตอนนี้เราสามารถที่จะกดทีมฝั่งเขาได้ครับเพราะว่าเนื่องด้วยฮีโร่เราอ่ะมันดีกว่านะครับเพราะว่าเรามีแทงที่ดีนะฮะแทงเล่นดีมากครับนะแต่ว่าแทงชอบโซโล่ไปหน่อยนะเพื่อนๆ <laughs> เล่นดีอะแทงครับแต่ว่าเหมือนแบบเกมนำแล้วเขาแบบว่า อ่อนๆให้ทีมฝั่งตรงข้ามอ่ะดูจากการเล่นแทงแล้วนะครับ ถือว่าหาจังหวะเข้าดีมากนะแทงแต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะแบบว่า โยนให้ทีมฝั่งนู้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาชอบโซโล่นะครับเพื่อนๆถ้าแบบดันสุดๆยังไงผมคิดว่าแตกแน่นอนนะยังไงก็แตก เพราะว่ามันเอาไทเกียวไม่ล้มหรอกเอาตรงๆนะ คือถ้าดันนะยังไงก็ร่วงครับ แล้วดูครับเนี่ยต่อยธรรมดาก็แบบเฟี้ยวฟ้าวแล้วเพื่อนๆดูเนี่ยต่อยแล้วมีแสงแป๊บแป๊บแป๊บนี่กด skill ท่าเต้นแล้วชาร์จไปแล้วก็ต่อยบั้งเป็นไงอ่ะสุดไหมล่ะสุดไหมล่ะจบเลยแล้วกันนะไม่รอแล้วนะตอนนี้นะเอาว่าไงเพื่อนเอสเตดไม่ต้องหนีไม่ต้องโอ้โหแม่งแก้แค้นแก้แค้นแล้วไงอีกทีเดียวอีกทีเดียวขอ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 โอ้โหไลลาช็อตสุดท้ายครับข้างหลังใครวะเนี่ยใครโอ้โหหล่นเลยครับผมอันดัต <laughs> มาเพื่อนมาไทเกียวมาเร็วมาเร็วจบเลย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  รอเลยรอเลย skill 2มาแล้วครับผมนะรอเลยรอเลยดูครับโอ้โหไทเกียวสวยแบบนี้ขอแล้วกัน1 kill มาอีกแล้วครับดูฮะเท่มากครับเห็นไหมคือผมชอบแบบเวลาแบบ kill ได้หรืออะไรได้เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นแบบว่าเป็นแบบให้เราแบบว่าเฮ้ยกูน่าเล่นขึ้นอะไรประมาณนั้นนะเพื่อนๆคือแบบมันเป็นเอฟเฟกต์ที่มันเรารู้สึกเหมือนเฮ้ยมันน่าเล่นขึ้นนะครับผมนี่กดท่าทางไปก่อนแล้วต่อย ulti แม่งเลยเดี๋ยวรอ ulti เลยครับนี่เป็นไง <laughs> ulti ป้อมแตกเอาไงอะโหดไหมล่ะผม ulti ป้อมแตกเลยนะ MVP ไหมเนี่ยโหถ้าไม่ได้ MVP นี่เขินเลยนะ The Wolf มาทั้งทีเนี่ยต้อง MVP แตกซะแล้วได้ไหมโอ้โหได้จริงด้วยเพื่อนๆคิดว่าไม่ได้นะครับใกล้แล้วครับผมอีกแค่วันเดียวเท่านั้นนะเราจะขึ้น1ขีดแล้วนะครับอีก2วันนี่นะครับผมวันนี้ก็เป็น4ดาวพรุ่งนี้ก็เป็น5ดาวนะฮะหลังจาก5ดาวก็ขึ้น1ขีดแล้วนะครับเพื่อนๆวันละเกมครับเดี๋ยวเรามีเพิ่มดาวครับโอเคสวยๆเอาแล้วครับผมบ้าคลั่งแต่ไม่ได้เอามาหิตไม่เป็นไรครับบอกเลยนะ ว่าตอนนี้นะใครที่อยากมี skin สวยๆแบบผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร่างทองหรือร่างธรรมดาเนี่ยเติมเงินกับ Codashop ตอนนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเพราะว่าคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับ iPhone 14 ไปฟรีๆหรือว่าของรางวัล อีกมากมายนะครับผมที่ทาง Codashop เขาให้นะครับคือเติมยอดสูงสุดด้วย True Money Wallet นั่นเองครับ